เรื่องของการเข้าไปลักลอบตักดินพื้นที่สาธารณะค่ะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะมีคนร้องเรียนไปยังปปช.ประจำจังหวัดอุดรธานีนะคะว่าให้ไปติดตามข้อเท็จจริงกันหน่อยนะเพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนนะคะว่า คือพื้นที่ในความรับผิดชอบอบต.เขือน้ำเนี่ยเขานะคะมีการพบเห็นการกระทำความผิดว่ามีรถแบ็คโฮพร้อมรถ10ล้อกำลังขุดดินจากที่สาธารณประโยชน์โดยไม่มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่หรือว่าชาวบ้านรับทราบนะคะซึ่งกำนันตำบลจำปีก็แจ้งไปยังนายอำเภอบ้านผือในฐานะผู้บังคับบัญชาให้ทราบจากนั้นค่ะเมื่อวานนายอำเภอบ้านผือก็ได้สั่งการให้นายกอบต.เขือน้ำในฐานะผู้ดูแลที่ดินสาธารณประโยชน์ไปตรวจสอบการขุดดินและสั่งการให้ผู้รับจ้างหยุดขุดดินในทันทีค่ะเพราะว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยเขากำลังก่อสร้างนะคะในส่วนของเอกชนนะคะเขาก็อาจจะเข้ามาในพื้นที่นี้นะคะเพื่อที่จะลักลอบตักดินไปเขาบอกว่าเป็นที่ดินป่าช้าด้วยนะคะ ซึ่งต่อมาค่ะ3 มิถุนายนผู้รับจ้างยังคงดำเนินการขุดดินอยู่คือแจ้งแล้วนะให้หยุดแต่สุดท้ายก็ไม่หยุดนะคะทางกำนันตำบลจำปีจึงไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.บ้านเทื่อมนะคะแล้วก็ต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะอบต.เขือน้ำด้วยและภายหลังจากที่ปรากฏข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ นายกอบต.เขือน้ำก็มอบหมายให้ปลัดอบต.เขือน้ำไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เมื่อ 27 มิถุนายนค่ะซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าโครงการดังกล่าวมีการส่งมอบงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณแล้วเมื่อ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเขากำลังมีการซ่อมแซมถนนขนถ่ายผลผลิตทางการเกษตรอยู่ในพื้นที่แต่ว่ารถแบ็คโฮเนี่ยก็คือลักลอบเข้ามาเพื่อขุดดินในพื้นที่สาธารณะนั่นเองโดยที่ไม่รับอนุญาตค่ะ
คือพื้นดินในพื้นที่ของสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะให้ใครมาใช้และนำไปถมที่ของใครก็ได้ จะต้องได้มีการขออนุญาต เรื่องนี้อบต.เขือน้ำจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทผู้รับจ้าง ในความผิดฐานลักลอบขุดดิน ซึ่งตำรวจสภ.บ้านเทื่อมอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อนำผู้กระทำความผิดมารับโทษทางกฎหมายนะครับ